รู้ไหมครับว่าตอนนี้เรามีนวัตกรรมล่าสุดนะครับที่เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านได้นะครับเป็นหุ่นยนต์สัญชาติไทย หุ่นยนต์ดินสอรุ่นล่าสุดชื่อ Home เอ ไอ Assistant นะครับตัวนี้จะเป็นผู้ช่วยประจำบ้านที่ดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อประเทศไทยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยนะครับจำนวนผู้สูงอายุก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ลูกหลานเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบทำให้เรามีเวลาในการดูแลผู้สูงอายุด้วยตัวเองเนี่ยน้อยลงนะครับ คุณเฉลิมพล ปุณโณทกนะครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท ซี ที Asia Robotics นะครับ ได้กล่าวว่าหุ่นยนต์ดินสอรุ่น Home เอ ไอ Assistant จะเป็นตัวช่วยในการลดความเสี่ยงในบ้านที่มีผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยนอนติดเตียงนะครับ แต่ขาดคนดูแล โดยตัวหุ่นยนต์ Home เอ ไอ Assistant เนี่ยจะทำให้ผู้สูงอายุได้รู้สึกปลอดภัย แล้วก็มั่นใจในการดูแลสุขภาพ เพราะเจ้าตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันมีฟังก์ชันเสริมที่ทำให้ผู้ป่วยผู้สูงอายุเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อหรือเหงานะครับ ที่สำคัญยังสามารถเชื่อมต่อนะครับ ระบบเข้ากับข้อมูลของโรงพยาบาล ซึ่งเป็นตัวช่วยในการที่ทำให้พยาบาลและหมอนะครับ ในการดูแลผู้ป่วยได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนได้เลย Home เอ ไอ Assistant เนี่ยทำอะไรกันได้บ้างนะครับ หน้าที่หลักเรามาดูกัน มีอยู่สองประการ หน้าที่ที่หนึ่งก็คือคอยเฝ้าผู้ป่วยผู้สูงอายุ และข้อที่สองก็คือการทำหน้าที่ในการเป็นตัวกลางเชื่อมผู้ป่วยกับโรงพยาบาลนะครับ โดยที่ด้านหลังของหุ่นยนต์เนี่ยมันจะมี Data เก็บไว้มากมายเลย ตัวเนี้ย Data ตรงนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมต่อไปยังโรงพยาบาล และก็ที่โรงพยาบาลเองก็จะมีหน้าจอมอนิเตอร์ โดยที่จะมีพยาบาลนะครับ ที่ดูแลสามารถทำให้ได้รู้ว่าคนไข้เป็นอะไรนะครับ มีอาการอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ และก็หมอประจำตัวคือใคร ตัวคนไข้เองก็สามารถที่จะกดพูดคุยกับพยาบาลที่โรงพยาบาลได้ตลอดนะครับ โดยที่พยาบาลก็จะสามารถประเมินอาการเบื้องต้นนะครับ แล้วก็วินิจฉัยว่าอาการลักษณะเนี่ยควรนอนพักควรรักษาควรกินยา หรือส่งรถฉุกเฉินไปรับ นี่สามารถที่จะดูดูแลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย การติดตั้งนวัตกรรมนะครับที่ชื่อดินสอสปอนนะครับ เป็นระบบเรียกให้โทรกลับ ระบบปฏิบัติการแบบ Real Time Monitoring เนี่ยจะเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน หรือว่าโน้ตบุ๊กผ่านระบบอินเทอร์เน็ต แจ้งเตือนกรณีที่มีเหตุผิดปกตินะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน เช่น คนไข้หรือผู้ป่วยเนี่ยหายไปจากหน้าจอ หรือลุกออกจากเตียง ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนไปยังผู้ที่ถือแอปพลิเคชัน หรือว่ามอนิเตอร์ผู้ป่วยอยู่นะครับ แล้วก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์เช็คสัญญาณชีพ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันจะส่งตรงไปยังคุณหมอที่ดูแลผู้ป่วยคนนั้นนะครับ ช่วยให้คุณหมอเนี่ยสามารถที่จะเก็บข้อมูลผู้ป่วยผู้สูงอายุคนนั้นได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเดินทางไปที่โรงพยาบาลด้วยตัวเอง อีกทั้งยังมีการ แจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาที่จะต้องทานยาอีกด้วยนะครับ เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ยังเป็นเพื่อนช่วยคลายเหงาให้กับผู้ป่วยผู้สูงอายุด้วยนะครับ เพราะมันสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์นะครับ ตอบสนองกับฟังก์ชันที่เรากดลงไปในมอนิเตอร์นะครับ สามารถที่จะเล่นเกมด้วยการเปิดเพลงนะครับ แล้วก็ นำเต้นก็ยังได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความสะดวกสบายแล้วก็เป็นเหมือนเพื่อนคลายเหงาให้กับผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุได้ตลอด ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเทคโนโลยีที่ผมกล่าวมาสักครู่นี้มีจริงแล้วก็สามารถใช้งานจริงได้หรือเปล่า ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ หุ่นยนต์ดินสอเนี่ยมีการใช้งานจริงที่โรงพยาบาลมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ โดยเฉพาะโรงพยาบาลชั้นนำนะครับ ตั้งแต่โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยทางการแพทย์ของรัฐนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนอีกมากมาย รวมถึงการพัฒนาที่ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ เทคโนโลยีตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ส่งออกไปยังประเทศชั้นนำอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ตัวหุ่นยนต์ robot เนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก ถ้าเรามีหุ่นยนต์ดินสอมาช่วยดูแลพ่อแม่นะครับ ปู่ย่าตายายหรือผู้ป่วยคนที่เรารักเนี่ยที่บ้านได้ ก็สามารถที่จะทำงานนอกบ้านได้อย่างหายห่วงสะดวกมากขึ้นถูกไหมครับ แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าหากเรามีเวลาดูแลคนที่เรารักด้วยตัวเราเอง ซึ่งจะเพิ่มความอุ่นใจให้กับเราได้ดีที่สุด จริงไหมครับ
Take Care Plus ดูแลกันและกัน